สวัสดีครับทุกๆคนที่มารับชมช่องวันธรรมดาของผมครับเมื่อนี้เขาเป็นเมนูฉลองเลี้ยงปีใหม่กันครับครอบครัวครับพี่น้องกันครับ คนอยู่ในหมู่บ้าน
มา
ล้มหมูครับเหมือนล้มหมู โอ้เมนูเด็ดบ่นี่ ไข่หำ เอาปิ้งไหมครับหรือว่ากินดิบ
ย่าง
โอ้ย่างวันจะได้กินดิบซะแล้ว กำลังขูดขนอยู่ครับผม ขูดขนออกขาวๆเราเลยทำเมนูเด็ดวันนี้ เปลี่ยนจากหันที่เป็นอบใบตองครับหมูอบใบตองทั้งตัว ลาบกินพร้อมเดี๋ยวมาเบิ่งช่วงเขาจะได้ลาบกินครับ เฮ็ดลาบสู่กินกินหมูกันแซ่บๆ
เดี๋ยว
นี่ก็ชำแหละเสร็จไปที่เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวมันจะทุกไม่ถึง
แม่น กระจายออก
ปาดออก
นี่หมูเฮารับรองมื้อนี้เมนูเด็ดๆช่องอ้ายโจเลยแต่ว่ามื้อนี้เราจะมาเฮ็ดลาบกินกันครับ ตับสดๆหัวใจสดๆปอดสดๆ เฮ้ยแค่นี้
เป็นตาแซ่บเนาะ
เป็นตาแซ่บได้ซอยจุอยู่ สงสัยต้องมีจุอยู่แล้วครับ
นี่เลยนี่
นาน
นี่กำลังปาด
โอเค จุครับผมจุ
ชิมก่อน
ชิมจังหน่อย ขาหมูต้องชิมตับ <laughs> ตับหมูนี่มัน
โอเค
แน่นอนพอผ่านแล้วเนาะ นี่ครับผม ตับหมูสดๆลูกพี่ หวานต้วยหวานต้วย
เอาจานก่อน
แขกข้าวจังหน่อย นี่ครับ สดมากเลยดูดิ นะ เนี่ยสดมากทุกคน
เดี๋ยวมีหน่อยมันเลย
หวาน ป๊าด คือหวานแสบป่ะแก อร่อยมากเลย
จานไว้นี่
เพราะเขาเลยครับ
เบื่อไปของเก่าเลย
เอา น้อง
มันจะดีบ่แม่
เด้อของดีบ่เอาเงินอะไร
เอาชิมกัน
เอาจริงๆเลย
อันนี้แค่ชิมนะปกติไม่ใช่กินมันชีวิตประจำวัน นิดหน่อยนิดหน่อย
อันนี้กินแบบขาหมูก็ต้องมีจุแน่เนาะ ธรรมดาแล้วเพื่อน โอ้พีวีคนลุก หาพี่สารไหวไหมเนี่ยอร่อยนะ โอ้ยตับหมูน้อยเนาะ
ว่าจงไว้หลับเลยนะ
อันนี้สันในสันในของดีของดี หากินยากนะ
ลืมว่าจะมีจุกเหมือนเมื่อคืนเลยนะโอ้โหบุ๊บอย่างนี้
นี่ชิ้นพอคำ ลุยได้เลยเดี๋ยวแม่นขอชิมสันในก่อนทุกคน
แต่เขาหัก
ไข่หลังมันเบียงเดียวพอ
กระหลังมันแซ่บเลย
ลองไข่หลังจะหน่อยนะวันนั้นกินก็ได้อยู่นะ
คือลางคนว่าดีกว่าตับเลย
แม่น ต้องมาชิมครับนี่อันนี้เนื้อสันในครับทุกคน เอาไปเพียวหน่อยนึงนะหมูแดงลืงป่ะ
นั่นใน มีแก้ว
ปลาหมูหน่อยมันเนื้อนิ่มนะพ่อ ละลายในปากเลย
คุณพ่อขาย คุณพ่อขายเพลงเนาะ
โอ้ย หาเอ้ยของดีตัวนี้ โอ้ละลายในปากเลยเนื้อมันเนี่ย หมูน้อยนะมันได้การจริงๆนะ เดี๋ยวครับทุกคน นี่ครับไข่หลังมันครับผมทุกคนไข่หลังไข่หลัง
อ้าว
แป๊บนึง
นี่ครับ
ไปคู่เหรอ
ไข่หลังเด้อพี่น้องเอ้ยซีมไข่หลังกัน
อันนี้
ไหนไอ้เกลือตรงไหนจะห่อดิ
นี่เพชรนี่
นี่ไข่หลังมันทุกคน หวานเจี๊ยบ
เทียมน่ะ
ต้องให้เครดิตคนส่งแก้วด้วยนี่โอ้พี่บีคนแก้วอร่อยจริงๆนะเนี่ย
แล้วพอนี่
แต่ว่าต้องผักชีตามสูตรป่ะแต่อร่อยพี่บีเนื้อมันนิ่มมาก
ซื้อเอาเราขาย
เอาพ่อ
เนื้อนิ่มละลายในปากเลยจริงๆไม่ได้โม้ เป็นไงละลายไหม เนาะไม่ขาวไม่อะไรเลยแบบนิ่มมากเลย โอ้
ไปให้โจ้ก่อน
ตาแมนแมนแมน
นะซื้อไปให้คนละ
เดี๋ยวผมเอง
สองบุ๊กก่อน
แมนแมนแมน นี่ครับเสิร์ฟนัก เสิร์ฟเพชรฆาตเท่าเพชรฆาตมือขา แซ่บเลย มาเสิร์ฟเอามาเสิร์ฟ มือสังหารวจานบาปจังหน่อยนะครับ มาฮอดที่แล้วเราอย่าปล่อยให้ลอยนวล บาน โอ้สุดยอดดีๆได้นี่ เลือกเลยเลือกเลย
เอาของหวานเลยเลยเว้ย
เนื้อเจ้าของหวานอยู่แล้ว กลับแน่ หวานตัวยเลย จังหน่อยครับหรือว่าไปก่อน เห็นแล้วน้ำลายไหลเด้อ
ถูก
เดี๋ยวจัดให้ครับ
ก่อน
โอเค ไปเดี๋ยวผมเอาเนี่ยตบตูนมาให้ นี่ไข่ลังแบบต้มสุกครับ
นู่นตายอยู่ในป่ะ
สูตรนี้ต้มสุกทุกคน
546
ซิมแบบต้มสุก
ยายไปซื้อเบอร์
บาท
20 บาท
ไหนอะไรมา
42
ต้มสุกต้มสุก
อย่างละ10 บาทก็พอ
คือจำหนูนั่นแหละจะมันถูกไหนดูไหน
42 กับ 91เด้อ
546 ไม่ค่ะ
ลาบมีอยู่ดอก
ต้องลองพี่กัน
เออวัด
เราไม่ตายเพราะกินอันนี้หรอ
นี่เร็ว
มันจะตายย้อนเราไม่ได้มีกินนี่เหรอทุกวันนี้ จะกินพวกนี้ตายเพราะตายนานแล้ว
ให้เร็ว ไปเร็ว
พอกินลาบ
นี่เร็ว
โอ้สุดยอดเลยวะ
หลังมันหอมครับหอม
แค่ผมหมอไม่ได้อาการ
มีเรื่องคนแพงเรามีเรื่องคน
เดี๋ยวพ่อยังไม่ได้นี่เลยนะ ยังไม่ได้ล้างปากเลยนะ โอ้ใช่ใช่ใช่
แป๊บนึงเดี๋ยวได้ยกย่างแล้ว
ติดลมติดลมทุกคนแซ่บครับ มีสับเหมือนโกรธเมียมาเลยสับหมู สับหมูมันโกรธใครมาเลยคุณอ่ะ โอ้ยไข่แม็กมันอยู่ตรงไอ้ซ่อมนี่เอง
ป้าเนี่ยตับแกยังไม่ลงคำเลยนี่
ลุงปานได้กินคำหนึ่งเหรอ คำหนึ่งคำหนึ่ง
เขียว
อ๋อ
เขียว
มันเป็นสีนี่เราชอบตอนนี้นะ แกเก็บมาใหม่เลยนี่ ครับ
อ๋อไงพ่อนะ
เห็นไหม จะเอาไงคุณเอายายไปเมื่อกี้นี่
นี่ไง
จ่อเพียวๆ
สับหมูมันโกรธใครมาเลย คุณนะ
สู้เราไม่ได้
ตอนนี้เมนูลาบเขาใกล้เสร็จแล้วครับผม เชฟ สุดแซ่บคือเก่าจากรอบที่แล้วครับมานำเสนอให้เบิ้งคือเก่าเลยครับ สูตรนี้มันเราไม่ได้ใส่
เพราะมันกินไก่งวงไม่ได้
งดไก่ช่วงนี้มันเป็นเก่าเอาตรงๆ กินหมูไปก่อน
หนูไม่กินนะครับเอาหนู
ชิมก่อน
ชิมก่อนชิมเลยครับ ชิมขออนุญาต
จับเลย
ใช้มือนะครับ
บายเลย
บายเลยนะนี่ เอามือบายผมลองชิมมึงอู้ดูดิ เน้นๆแต่ว่าเรายังไม่ใส่เลือดนี่เลือดอยู่นี่ทุกคนใส่เลือดแดงๆมา
เดี๋ยวจะบอก
นี่ชิมสิอู้ ชิมครับ แซ่บ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมแบบนี้โอ้อร่อยมากเหมือนเดิมเลย มัน มากหอมแล้วก็นัวลงตัวสุดๆเลย เป็นรสชาติที่แบบทุกคนกินได้เลยอร่อยจริงๆครับ แบบ นี่หลังจาก
เดี๋ยว
ลาบเสร็จเราไปใส่ในเลือดครับผม เดี๋ยวมากินกันเนี่ยใส่เลือด เนี่ยใกล้กับกระตักที่นี่ใกล้กันเลยใกล้หิวน้ำบ่ คนใส่เลือดเน้นๆไข่หำหมูไข่หำหมู
อย่างนั้น
มาซิมไข่หำหมูครับทุกคน เมนูเสร็จมาเลยเด้อเนี่ยลาบถึงใส่เลือดเนี่ยบ่ใส่เลือดเนี่ยทุกคนเอ้ยแล้วก็มีซอยจุพร้อม ไหนอันนี้ครับมาซิมไข่หำหมู
หำหมู
หำหมู การันตีได้ครับอันนี้หำหมูแท้ๆเด้อ เอาบ่แม่นตัวนี้บ่แม่นน้ำจิ้มตัวนี้น้ำจิ้มญี่ปุ่น
เดี๋ยวนั่นดี
จิ้มไข่หำหมูครับ โอ้ย
แป้งน้ำจิ้มมีถ้วยหนึ่งวะ
น้ำจิ้ม
ดูด้วย นั่งแล้วไม่ลุกหรอก
ปักหลักไปเลยครับเดี๋ยวส่งให้แซ่บๆนี่ไข่หำหมูไข่หำหมูครับทุกคน
นั่งเลย นั่ง
เรามาลองไข่หำหมูครับครั้งแรกคือกันกินไข่หำหมู อ๋อ <laughs> มันก็เป็นรสชาติแบบนี้วะไก่หางหมูวะ โอ้ย มันก็เป็นแบบนี้ ตายแล้ว เขาเรียกว่าอะไรอันท่าสวรรค์อ่ะโอ้ยมาไล่เลยมาบอกหรอกว่ารสชาติแบบไหนไปหาซิมกันเองเด้อทุกคน
ที่เป็นมาพวกสวรรค์เนาะ
เออว่าสุดยอดเลยดีวะ
เมื่อวานใครถ่ายรูปไปเมื่อวาน รูปหนูเมื่อวานอ่ะ
เอาดูตะกั่งทำไมทำแบบนั้น
ใครถ่ายหนูวัดเมื่อวานเหรอ
ผมถ่ายอยู่นะแต่ว่าไม่ได้เป็นนั่น
ถ่ายไปถ่ายรูปอยู่
อยู่ไม่น่าในเครื่องแต่ว่าถ้า
เอาโซดาเราไปไหนวะ
ฉันเลยถามว่าลุงกั้งกับลุงหน่อยใครพี่ลุงกั้งเองพี่
อันนี้มือหลุดเด้อ
ลุยครับลุยโอ้ยซอยจูความลาบ
จวดจวด
แซ่บ
จวดพี่น้องจวด
มาครับพี่น้องแซ่บๆกันทุกคนลุยเลย
เสียงดังในหม้อ
เออมาตรฐานเลยแนวแซ่บเนาะ
จะมดหมอเลย
หมดดีแล้วลักษณะนี่บางทีครับลาบเป็นหน้ากองทุกคน นี่ โอเคครับขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมจนจบคลิปครับมื้อนี้ก็เป็นปีใหม่ครับผู้ใดที่ มีพี่น้องกับไปกินเลี้ยงกันสนุกสนานกันนิดๆหน่อยๆพอเป็นหอมปากหอมคอผมกะ สวัสดีปีใหม่ครับผมขอให้ทุกคนร่ำๆรวยๆมีเงินมีทองหลายๆเด้อสุขภาพแข็งแรงครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าปีต่อไปครับสวัสดีครับ